สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรพลินทร์ สมบุญรัตนเจริญ ID 1530209434 Section 3251 ค่ะ วันนี้จะมาเสนอ Mind Mapping Consumer Behavior ค่ะ Consumer Behavior นะคะ ประกอบไปด้วย 4 อย่าง อันแรกคือ Internal Factor ค่ะ Internal Factor คือปัจจัยภายในประกอบไปด้วย 5 อย่างคือ Need and Motive ค่ะ Need and Motive คือความต้องการและตัวกระตุ้น 2. Personality คือบุคลิกภาพค่ะ 3. Perception คือการรับรู้ค่ะ 4. Learning คือการเรียนรู้แบบจำได้ถาวร เหมือนว่าชื่อของคุณพ่อคุณแม่เราจะจำได้โดยไม่ลืมนะคะ แล้วก็ 5. Attitude ค่ะ คือทัศนคติค่ะ 2. External factor คือปัจจัยภายนอก มีประกอบไปด้วยกัน 6 อย่างคือ อย่างแรกคือ global ส่วนกลางโดยรวมค่ะ แล้วก็ 2. Culture คือวัฒนธรรมค่ะ 3. Subculture คือความแตกต่างทางวัฒนธรรม เช่น การกินค่ะ 4. Social class คือชั้นของสังคม 5. Represent group ค่ะ เช่น ดาราค่ะ 6. Family คือครอบครัวค่ะ 3. Consumer Research ประกอบไปด้วย 2 อย่างคือ Qualitative คือคุณภาพค่ะ 2. Quantitative คือปริมาณค่ะ 4 อย่างสุดท้ายนะคะ Decision Process ค่ะ ประกอบไปด้วย 5 อย่างคือ 1. เราต้องตระหนักถึงปัญหา หาข้อมูล แล้วก็การประเมินเปรียบเทียบ 4. ซื้อ 5. ผลหลังซื้อค่ะ ดิฉันขอจบการพูดเรื่อง Mind Mapping Consumer Behavior ณ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ